ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือน พฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวลัคนากันย์มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ย้ายแล้วดีด้วยนะใครที่คิดอยากจะย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลนะ ใครที่จะไปต่างประเทศด้วยนะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ไปนะครับ โยกย้ายแล้วดีไม่ต้องกังวล นะครับถ้าคุณกำลังคิดกังวลอยู่ว่า มีคำสั่งมาให้ย้ายอย่างเงี้ยนะครับจะย้ายดีไหมไพ่บอกว่าย้ายได้เลยนะครับไม่มีปัญหาย้ายแล้วดีเลย นะครับ เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอันนี้ดีมากๆนะครับธุรกิจเริ่มรุ่งเรืองเฟื่องฟูในเดือนนี้นะครับ สำหรับใครที่ปรารถนาอยากจะมีบุตรด้วย มีเกณฑ์จะมีลูกนะครับมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ อันนี้ ก็ให้ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไพ่ห้าดาบนี่ บางทีความมั่นใจในตัวเอง มันมีเยอะเกินไปนะครับผู้ใหญ่ตักเตือนเราไม่ค่อยฟัง ชาวลัคนากันย์ ส่วนในด้านบวกนะครับคือใครที่ทำพวกอะไหล่นะครับพวกอะไหล่เหล็กนะเศษเหล็กต่างๆหรือไม่ก็หลังคาเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ธุรกิจ เหล่านี้นะ จะมีออเดอร์เข้ามานะครับสินค้าของคุณจะขายได้เนี่ย ในเรื่องการเงินนะครับก็ยังดีอยู่นะ จากที่เดือน เมษาเมื่อกี้เนี่ยการเงินคุณดี ในรอบนี้ก็ยังดีอยู่นะได้8เหรียญนะครับการเงินก็ถือว่ามีอันจะกินนะครับมีเงินรายได้ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเพราะ8เหรียญนี่คือมันไพ่หมายถึงว่า ซื้อรถ BM ได้อ่ะ ก็แสดงว่าคือการเงินคุณยังดีอยู่ ส่วนใครที่เล่นหุ้นอยู่นะนี่หุ้นเป็นราคานะครับหุ้นยังขึ้นอยู่นะตัวนี้ อยากจะลงทุนก็ลงทุนได้นะใครอยากจะเรียนต่อก็เรียนได้นะครับมี การเรียนต่อป.โทป.เอกเนี่ยนะครับการศึกษาเล่าเรียนถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสมัครงานได้งานตำแหน่งขึ้น ชาวลัคนาราศีกันย์ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนนี้ นะครับของชาวกันนะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ขยันให้มากๆเพราะไพ่ใบนี้คือมันเป็นไพ่เงินที่สร้างที่ใช้น้ำพักน้ำแรงอ่ะก็แสดงว่างานคุณจะเยอะนะครับงานเยอะแล้วก็ผลตอบแทนดีด้วยชาวลัคนาราศีกัน อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ